ปัดฝุ่นเล็กๆน้อยๆค่ะปัดฝุ่นเล็กๆน้อยๆ ขอบคุณนะ คุณปานีก็ตอบกับคุณคำหมายว่าเช่นกันค่ะ มองไม่เห็น ถอดออกผ่อนคลายบ้าง ผ่อนคลายดวงตา ไม่ดีเราก็อย่าไปพูด เขาให้เราทักทายพูดคุยกันแบบธรรมดา ได้พูดได้คุยกัน สนุกมีความสุขไม่ มันได้ผ่อนคลายรู้ไหม เพราะปกติแชร์เรานี่เหมือนเราโปรโมทเหมือนเราโปรโมทตัวเองเนาะเหมือนเราโปรโมทตัวเอง แต่ก็ จะว่าไปแล้วช่วงนี้ดีทุกอย่าง ขึ้นทุกวันเนาะคุณร่วมก็ทักทายกับคุณเตี้ยซิวปลาสร้อยไม่ใช่ไม่กินนะจะปลาซิวปลาสร้อยไม่กินแต่กินปลาซ่าค่ะ <laughs> กินปลาซ่านะ เนาะ เป็นพี่เป็นน้องเอิ้นเบิดทั้งพี่ทั้งน้อง <laughs> ขอบคุณหลายขอบคุณหลายๆคิดฮอดแต่กอดบ่ได้ เอ่อกำลังเดินทาง คนหล่อของลูก จุ๊บจุ๊บนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บนะจ๊ะลูกจ๋าจุ๊บจุ๊บ ทักทายสวัสดีทักทายส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวก นะคะสวัสดีพี่ป้อมค่ะสวัสดีพี่ป้อมค่ะ บอกรักทักสวัสดีคุณเตี้ยสวัสดีพี่ป้อมนะคะ วิสุทธินีอยู่ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาจ้าคุณเตี้ยอยู่นิวันจ้า ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ทักทายกัน พี่ป้อมก็บอกว่าจับมือเดินต่อไปขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณสุทธินีก็ขออนุญาตลงจากไลฟ์สดเช่นกันจ้ะ สุทธินีก็ได้เวลาลงจากไลฟ์สดนะคะไปค่ะ ขอบคุณมากมายขอบคุณหลายๆขอบคุณที่รักและเอ็นดูระยะสุดท้าย ระยะสุดท้ายเขาเรียก รักทุกวัน ขอบคุณมากมาย คุณกฤษดาก็สวัสดีคุณเตี้ยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณไอเคนมากๆค่ะ เช็ดฝุ่นค่ะเพื่อนๆ เช็ดฝุ่นเล็กๆน้อยๆทักทายเพื่อนกินข้าวไปด้วย แกงอร่อยนะจ๊ะปลากระป๋องอย่าไปมองข้ามปลากระป๋อง เราแกงผักให้มันสุกให้มันสุกแล้วเราก็ใส่ คุณพรวิจิตร ก็รู้ว่าครูเอื้องมีความสุขกับเราทุกวัน <laughs> มาให้แม่ด้วยค่ะ ปลาสลิดกินกับแกงส้มอร่อยนะคะ แถวบ้านแม่ไม่ค่อยได้กินปลา ในสู่ที่นี้ก็ผ่านไปแล้ว หลานโตแล้วแต่หลานอยู่ อยู่ป ห้า อยู่อยู่ในห้องเรา โต๊ะ เขียนหนังสือโต๊ะทำงานนี่แหละ อ่าอันนี้กินโจ๊ก <laughs> กินโจ๊ก คอนเทนต์ง่ายๆ พบกันใหม่ยามบ่ายค่ะ ยามเช้าสดชื่นยามเช้า ชมนะคะคุณยายไพก็กำลังรับชม สวัสดีสวัสดี คอมเมนต์สร้างสรรค์ให้กัน เติมเต็มให้กันทุกวันทุกวันจ้ะ เติมเต็มให้กันนะคะขอบคุณดวงตาสวยๆจ้า ขอบคุณสวัสดีสามดวงตานะคะสวัสดีสามดวงตามสบายนะคะ รักๆตลอดจ้ะรักๆตลอดเลยนะคะรักกันตลอดไป วนไปทำงาน ทำความสะอาดห้อง ทำความสะอาดห้องนอน ดีบอกรักเพื่อนๆ creator ทุกคนทุกท่าน creator ทั่วประเทศไทย creator ทั่วโลกจ้า สวัสดีบอกรักทัก เอ ไอ เขาชอบคนขยัน เดี๋ยวก็ถึงเวลาลงจากไลฟ์แล้วจ้ะ คุยทักทายกันไปอย่างนี้แหละ เราก็อยากทำให้ชั่วโมงครึ่งมามาเถอะสองเม้นสามเม้นก็ ก็ bye bye กันแล้ว ทุกคนก็มีงานนะจ๊ะทุกคนก็มีงาน ต้อง ขอบคุณที่มาสร้างความสุขรอยยิ้มด้วยกัน บุคลิกเราก็จะเปลี่ยนไปจ้ะ แต่คุณแม่ก็ทำใจแล้วค่ะ ร่างกายสักเล็กน้อย คุณยายไพก็กำลัง เช้าบ้างตื่นสายบ้างเป็นธรรมดา วัยนี้วัยพักผ่อนพักผ่อนนะคะ พักผ่อน คุยทักทายกัน สวัสดีมีความสุขจ้า สวัสดีมีความสุขทุกคนนะคะ กำลังใจให้นะจ๊ะ ขอบคุณแม่ไผ่มากค่ะให้แม่ไผ่ปังๆนะคะให้แม่ไผ่ปังๆ อิ่มสบาย แม่กินข้าวแต่เช้าแล้วลูกแม่กินข้าวในห้องไลฟ์นี่แหละ ตื่นเช้ามาหิวข้าวก็เลย จัด ห้ากันยา อันนี้มันเดือนกันยาใช่ไหม ค่ะคุณคำก้อนก้อนคำกำลังรับชมจากคุณสอแสนดีสาวโรมัน ขอบคุณมากมากหลายขอบคุณหลายๆคิดฮอดแต่กอดบ่ได้ เอ่อกำลังเดินทางเป็นน้ำมะกรูดหมัก คุณ คุณนันทวันกำลังรับชมนะคะ นำนำมะกรูดล้างให้สะอาดมาแล้วก็ สวัสดีคุณปานีค่ะ สวัสดีก็ก็เคยปักหมุดนะ ปักหมุดแล้วก็ตอนหลังก็ไม่กล้าปักหมุด เพราะว่าว่า ปักหมุดเหมือนเป็นการเจตนาให้ หรอกจ้ะ อันนี้เม็ดมะขามนะจ๊ะ เม็ดมะขามที่ใส่ในแกงส้มจ้ะ ใส่ทั้งเม็ดเลย แม่สูใส่ทั้งเม็ดเลย พอเวลาอุ่น ขอบคุณสิ่งดีๆที่มามอบให้ ขอบคุณที่มาเติมเต็ม แต่มาให้กันไปตามไปดูของเราอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องแชร์จ้ะ ไม่ต้องแชร์